ถ้าถามพี่ปอนว่า GED เนี่ยสามารถนำไปสมัครเข้ามหาวิทยาลัยในประเทศไหนได้บ้าง มันก็ต้องย้อนกลับไปถามว่ามหาวิทยาลัยที่น้องจะสอบเข้าอะค่ะ เขารับวุฒิ GED ไหม แล้วถ้าเขารับวุฒิ GED เขาต้องการคะแนนสอบอย่างอื่นอีกไหม เช่นอะไร เช่น SAT IELTS TOEFL เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นพี่ปอนอะไม่สามารถรู้ได้ว่ามหาวิทยาลัยทั่วโลกอะมีที่ไหนรับบ้าง แต่บอกได้เลยว่า GED เนี่ยเป็นสากลนะ เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา เหมือน SAT Math ที่เราสอบกันเลย TOEFL IELTS ก็ด้วย ไม่ใช่ของไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาน้องๆสอบเนี่ยน้องๆจำเป็นที่จะต้องมีพาสปอร์ตไปยืนยันตัวตน เขาไม่เอาบัตรประชาชนของเรานะคะเอาแบบนี้ละกันว่ามั่นใจได้แน่นอนว่ามีประเทศที่เขายอมรับวุฒิ GED ค่ะพี่ปอนสรุปเลยนะคะ เราก็ต้องไปเริ่มต้นจากเช็คกับมหาวิทยาลัยกับทางคณะ ทางมหาวิทยาลัยที่เราจะนำวุฒิ GED ไปยื่นว่าเขาต้องการคะแนนอย่างอื่นอีกไหม ถ้าวุฒิ GED ผ่านเราก็สามารถสมัครได้ค่ะ โอเคเนาะ ถ้ามีคำถามอะไรถามกันเข้ามาอีกถามกันได้ที่ใต้ลิงก์นี้เลยนะ พี่ปอนไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ